สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGOBOMนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับอีเวนต์ใหม่แล้วนะทุกคน ที่ตั้งอีเวนต์เหมือนอีเวนต์ซอมบี้เลยนะ ที่ผมจำไม่ผิดนะน่าจะเหมือนอีเวนต์ซอมบี้นะ ที่เดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ใกล้กัดกานะครับอีเวนต์ล่าง อีเวนต์บนจะอยู่แถวแถว ยาร์ดนะครับ อยู่ปั๊มน้ำมันยาร์ดตรงข้ามปั๊มน้ำมันยาร์ดเลย โอเคเราจะลงบ้านนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ มีตี้ด้วยนะตี้หนึ่ง เดี๋ยวผมลงหน้าบ้านนะเผื่อมีปืน มีแต่เกาะเฮ้ยปืนข้างหน้าเรา อุ้ยลง น็อกหนึ่งเฮ้ยตัวนี้ไม่มีปืนทุกคน อ้าวน็อก เฮ้ยมีคนรัดเรา ซ้ำตัวนี้ก่อน อุ้ยเขายิงรัดแล้วเขาหนี <laughs> ต้องตามอุ้ยเขายิงดักเลยทุกคน โอ้โหผมไม่มีเกาะด้วยนะ นี่ผมโดนเม็ดเดียวนะครึ่งหลอดเลย DP โคตรแรงอ่ะ นี่ใบสั้น โอเคเอากระสุนมานะครับ เฮ้ย เหมือนเกิดจะเป็นผีปะ เอามีดฟันได้ไหม เอา <laughs> มีดฟันได้ด้วย ตัวแตกเลยทุกคน อุ้ยอัก เดี๋ยวเปลี่ยน AK เป็นอักนะครับ เหมือนจะเห็นกระสุนอยู่กล่องนี้ด้วยนะ เอาเบอร์หนึ่งโดน เดี๋ยวผมไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนนะ อยู่ตรงไหนครับเพื่อน number one เอาตรงนี้ไม่มีทางออกโอ้โห ผู้เล่นใหม่จัด โอเคครับ ตรงนี้ใช่ไหม ผมไม่ได้เปิดเสียงเพื่อนด้วยนะ ไม่เห็นนะ ไปแล้วหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีอ่ะ โอเคอุ้ยกล่องนี้ของโคตรเยอะ โอ้ได้ของแต่งครบเลยทุกคน ได้ยินเสียงซ้ายนะครับ อุ้ยอยู่ข้างนอกเลยเพื่อน น็อก โอ้โห ผมเกือบตาย เกือบน็อก น่าจะมีชั้นสองครับ อยู่บนหัวเราเลย ยิงเพื่อนเราแล้วทุกคน ไม่ใช่ มีคนเดินเข้าไปนะครับ มีคนโดนยิงเมื่อกี้ เดี๋ยวเราปาแฟลชเข้าไปก่อนนะ ห้องเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยข้างในเนี่ย สุ่มๆ เผื่อเขาโดนแฟลช โอเค วิ่งไป โซฟา อ้าวน้อง อ๋อ ห้องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเค สำรวจอีเวนต์ไปด้วยกัน เหมือนข้างหน้าเราจะมีนะ ได้ยินเสียงด้วยนะครับ อยู่ประตูเลยทุกคน อยู่หน้าประตูเลย อยู่ซ้ายมือ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราวิ่งไปซ้ำเลยทุกคน 63ด้วย อุ๊ย มีคนวิ่งมา ผมขอปั๊มยาก่อนนะ อุ๊ย เพื่อนโดน โอ้โห ลากเพื่อนด้วย โอเค เบอร์3ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าเขามีลูกซอง ดีที่เขาไม่ควักลูกซองมายิงผม อยู่ข้างล่างเรานะครับ2คน ตัวนี้มีทางลงด้วย เหมือนจะเข้า เหมือนเขาจะวิ่งไปซ้ายนะ เฮ้ย อยู่ข้างใน เนาะ อุ้ย ติดอะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> เฮ้ย กำแพงแบบนี้ทำได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้เพื่อนกวนเราใช่ไหมเนี่ย อ้าว เขาล็อกไฟอ่ะทุกคน มีใครชุบผมได้ไหม Help me please เอาเหลือแค่เรานะครับ เหลือแค่เรา2คน3คน เหมือนเขาจะพูดปะ
ไหนวะ เออ นี่ไง GOBOM
มีคนรู้จักเราด้วยทุกคน
GOBOM อา อะไรวะ GOBOM PDR ฮัลโหลพี่ชาย
โอเค เปิดไมค์ก่อน
FC FC
สวัสดีครับ
FC ครับ
อุ้ย ขอบคุณครับเพื่อน
ไม่ใช่ YouTube ไหมนะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ผมดูทุกวันเลย
โอ้ขอบคุณมากครับเพื่อน สุดยอดเลย
โอเคครับเพื่อน เจอกันเจอกัน
โอเคเจอกันครับเดี๋ยวผมกดยอมแพ้ เอ้ยเดี๋ยวมีคนมาลาก
Don't give up.
คิวเพื่อนเรา
Your teammates can still recall you.
อีเวนต์เล็กหน้ามีคนกดไปแล้วนะทุกคน ผมไม่กล้าลงยัดอะกลัวเต็มที่นะครับ เดี๋ยวฟาร์มบ้านเล็กก่อน เดี๋ยววิ่งไปหา มีคนหรือเปล่า น่าจะมีนะโอ๊ย ได้ยินสองเท้าอ่ะทุกคน เฮ้ยเหมือนเขาจะได้ยินเรานะ เฮ้ยวิ่งมาละ รอยเท้าขึ้นหน้าเราเลย อุ้ย โอ้ยเต็มเลย หลบหลังต้นไม้ก่อน ไม่ออกมานะ เดี๋ยวพันยาไปก่อน เหมือนเขาจะห่วงเก็บของแล้วเนี่ย ผมปาไม่ได้ทุกคน มุมนี้ก็ไม่เห็นด้วย ชิบหายแล้ว ก็ได้ปืนเกรียนด้วย ทำไมยิงไม่โดน ปั๊มยาก่อนทุกคน น่าจะเป็นที่เดียวกันอะ เดี๋ยวผมเอาซ้ายก่อนนะครับ ไป เฮ้ยมันยิงไม่โดนอ่ะ เอ้าทำไมเขายิงเราโดนอ่ะ เอ้ย <laughs> เฮ้ยตรงนี้มันบั๊กเหรอ
Don't give up.
กดตายแล้วกัน
Your teammates can still recall you.
ไม่ได้ ตัวแตกแล้ว เฮ้ยทำไมมีคนบินอ่ะ ไม่ใช่ทีมเราด้วยนะ โอ้ปืนอยู่ซี่ด้วย ไม่โดนเลยทุกคน น่าจะยิงให้เครื่องบินแตกได้ เอาโดดแล้ว ลงทะเลไปแล้ว ยิงกันเลย ผมฟาร์มแล้วกัน โอเค กล่องนี้เพื่อนยิงทิ้งไว้นะครับ เรามาเก็บแล้วกัน มีบิ๊กฟุตข้ามมาด้วยนะ มันจะเลี้ยวมาทางเราอะ อุ๊ยอุ๊ยเขาจะมาลงก่อน น็อกคนหนึ่ง น็อกหมดปะ น่าจะยังไม่หมดนะทุกคน หายไปไหนคนหนึ่งอะ มาเต็มที่นะเมื่อกี้ เห็นเต็มที่เลย เอ้า มีคนลอยบอลลูน เขาลอยไปไหนอะ เฮ้ย ไปเสาชุบ ผมไม่เห็นบอลลูนเฉยเมื่อกี้ เดี๋ยวปาเนตไปตรงเสาชุบนะครับ เขาน่าจะไปชุบเพื่อน ไม่น่าถึงลูกนะ ตรงเสาก็ไม่มีนะ ไม่มีอ่ะ เขาน่าจะอยู่แถวนี้ กลัวติ่มจัง <laughs> เขาจะติ่มปะ เดี๋ยวเราวิ่งนอกกำแพงดีกว่าเนาะ ไม่มั่นใจเลย อยู่ในห้องน้ำปะเนี่ย หาไม่เจอทุกคน เฮ้ย อยู่หลังห้องน้ำ ฮัลโหลเพื่อน โอ้โห เพื่อนมาแอบตรงนี้ ใครจะไปเห็นนะ อุ้ย หน้าเรามีตัวทุกคน ว่าจะมาร้านค้าซื้อก่อสามหน่อย
Watch out! Marked a location.
ตรงนี้เลย มาให้เพื่อนนะครับ
Help!
เพื่อนโดนแล้ว ร้านค้าวิ่ง เราดักยิงเลยทุกคน โอเค ยังน็อกอยู่
Marked a location.
เดี๋ยวเราไปร้านค้าก่อนนะ ไปซื้อเกาะก่อน
เดี๋ยวผมไป
มีคนบินมา มีคนขี่ไม้กวาดมา บ้านหน้าเราเลย เหมือนจะอยู่ตรงบันไดนะทุกคน เดี๋ยวผม ซื้อเกาะก่อน ลอยลูกโป่งขึ้นไปชั้น2ได้ไหม
เฮ้ยทำไมคน
ไม่ได้นะมันติดอะ
เหลือนิดเดียวนะแป๊บเดียว
ตรงบันไดนะ เข้าปาไฟทุกคน วิ่งไล่เลย <laughs>
แป๊บเดียว
เขาไม่เหลียวหลังเลยอะ
ทำไมคนเหลือน้อยแล้วหรือผมไม่ทันดู
ขอเก็บกล่องหน่อยนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆ โอ้ skill อุ้ย FG3 2ก็บอก คนนี้เขาเล่นแต่ MG เลยปะเนี่ย ได้ skill เวล3มาเยอะเลยนะ skill เวล3ผมมี2อันนะครับ โอเค red dot มา โอเคกดลูกโป่งไปเลยทุกคน ก็ถือว่าไปไกลอยู่นะทุกคนเนี่ย ลูกโป่งอันเนี้ย เบอร์หนึ่งไม่มีไม้กวาดหรอ โอเคเราเพื่อนไปด้วยนะครับ มาครับเพื่อนขึ้นมาเลยครับ โอเค รู้เรื่องกัน ขนาดไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> ยังรู้เรื่อง โอเค ไปหาที่แคมป์ก่อนนะ บินขึ้นหลังคา เผื่อมีคนมา เอ๊ะ ตรงห้องน้ำ
ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
Watch out! Marked a vehicle.
โอ้ผมยิงเขาเจ็บมากอะทุกคน อู้ยิงไม่โดนเลย <laughs> โอเคจอดห้องน้ำนะ เจาะยางไป ไม่เน้นคนนะครับ เน้นยาง ที่เดียวกันปะเนี่ย คนละที่ด้วยนะ อ้าวตายเลย ห้องน้ำน่าจะเหลือคนเดียวนะ บินไปดูดีกว่า เดี๋ยวผมจอดไกลๆนะทุกคน โอเค ขอลงตรงนี้แล้วกัน อยู่ในห้องน้ำนะครับ
โอเคครับ
เรียบร้อย คนเดียวด้วย
ยังไงที่จะเป็น
เดี๋ยวไม่บ้านนะ
เดี๋ยวผมมาดูริมน้ำนะ หาทั่วแล้วไม่เจอเลยอุ้ยหน้าเราทุกคนนอนอยู่ เขาขี่เรือมาแน่ อุ้ยไม่โดนเลย
ไม่มี
เป้านิ่งเฉยๆแต่ยิงไม่โดน น้องหยุดนะ อุ้ย โอ้โหปุ่มนี้ผมต้องย้ายแล้ว หน้าเบอร์3มีนะทุกคน
เฮ้ย
สวย
ตายตาย
สวยครับ Let's go หาคนต่อ
Help!
เฮ้ย
อ้าว
Watch out!
number 3 ผมโดนแล้วทุกคน หลังหินเลย
แม่งลังหินนะลังหินเลย
โอเคครับ เห็นละ เรายิงฟรีเลยนะ นี่
มองไม่เห็นต้องยิงแล้ว
ซ้ำไปนิดนึงนิดๆหน่อยๆซ้ำได้ครับ
ใครได้มาทำตรงนี้นะครับ ลังหินโอเค
โหกระสุน P90 เพื่อนโคตรเยอะ โอ้ยอย่าเพิ่งใส่กระสุน ตรง airdrop มีนะทุกคน airdrop ซ้ายมือเรา เห็นคนวิ่งอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราอ้อมมาทางขวานะครับ มาดูเพื่อนเขาด้วย เผื่อเขามีเพื่อน อันตรงนี้ก็ขอบวงแล้วนะ ผมจะไม่ดูไกลมากนะทุกคน ดูแถวๆขอบวงพอ โอเคหน้าเรานะ เฮ้ยมีคนลอยลูกโป่งซ้ายมือด้วย ยิงตัวไกลก่อนนะ ตัวไกลน็อก จอดหลังเรา โอ้โหไม่โดนเลย
หน้าเบอร์สี่
น็อกครับ ซ้ำไปเลยนะ เหลือตัวเดียว เดี๋ยวผมมาดูห้องน้ำก่อนนะเผื่อมี เขาน่าจะอยู่แถวๆใกล้ๆกันเนี่ยแหละ อันน่าอยู่ในห้องน้ำจริงด้วย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม วิท่าเต้นใหม่ โคตรเท่ ไงเดี๋ยวโค้ดปุ่มโค้ดกับโค้ดความไวเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ19 คิวเอง